โอ้ เรียบร้อยครับผมหกบอกยังไงผมว่ามันก็แรงเว้ย โอ้ยตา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 ยเสร็จล่วงจ้าล่วงจ้า นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาไปก่อนเลยครับผมอือหือ โอ้โหเข้ารีว่ะ ว้าต้องหนีอ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะมีอาวุธใหม่มาแจกสองขนาดเลย เฮ้ยนี่คือทั้งขนาดเบาครับผมแล้วก็ขนาดกลางด้วยและกติกาในการลุ้นรับอาวุธใหม่ก็ยังง่ายๆเหมือนเดิมเลยขั้นแรกครับผมกด Subscribe ช่องนี้ก่อนเลยนะแล้วก็กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ด้วยครับผมและในช่องคอมเมนต์ครับผมอันนี้อาจจะมีการปรับนิดนึงนะสำหรับกติกาเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้ขนาด medium หรือขนาดกลาง Dead Set เนี่ยเพื่อนๆจะพิมพ์ D M B L M นะครับผมอ่าก็คือจะเลือกเป็นขนาด medium ขนาดกลางแล้วก็เว้นวรรคครับผมตามด้วย ไอ ดี และแพลตฟอร์ม และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนต้องการระบุว่าจะเป็นขนาดเล็กนี่เพื่อนๆก็พิมพ์ D M B L L อ่าประมาณนี้ครับผมผมก็จะจับแยกได้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่พิมพ์ระบุมาพิมพ์แค่ D M B L ผมก็จะสุ่มจับรางวัลนะครับผมคละๆกันไปมาดูไอ้ขนาดกลางก่อนนะในเกมนี้ที่ผมจะเล่นเนี่ยผมจะติดกับ Ultimate Scorpion นะครับผมซึ่งที่ผมแจกเป็นตัว Special Edition ด้วย นี่เลยครับผมตัวนี้เลยที่ผมแจกนะเป็น Steel Desert ครับผมแล้วก็เป็น Steel Hedjet สำหรับ Steel Desert เนี่ย damage จะอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ครับผมคือว่ามันจะยิงแรงกว่าตัวปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ ยิงที่ระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร reload หก วินาทีเป็นอาวุธที่สามารถทะลุกำแพงได้ศัตรูหลบอยู่หลังกำแพงในระยะเนี่ยก็จะโดนเต็มๆเลยสำหรับขนาดเบาเนี่ย Steel Hedjet ครับผมก็เป็นตัว Special Edition เช่นเดียวกันที่ผมเอามาแจกเพื่อนๆ damage อยู่ที่ หกพันสามร้อยยี่สิบห้า ครับผมระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร reload หก วินาทีเช่นเดียวกันครับผมอาวุธใหม่ที่มันเป็นวงโคจรรอบตัวเองเนี่ยมันยิงทะลุกำแพงได้เพราะฉะนั้นครับผมเราก็จะเลยลองเอาเจ้าหุ่นพวกนี้ไปลงสนามมาดูครับเริ่มจากนี้ก่อนเลยเป็น Ravager ครับเฮ้ยห้ากระบอกกลางไม่ลองได้ยังไงล่ะและก็ต้องมีหกกระบอกเล็กกับเจ้าเดกอนด้วย Ultimate Scorpion ครับผมใช้สามขนาดกลางอันนี้อาจจะไม่ได้เอาลงสนามนะอ่าเพื่อชัวร์ครับผมเป็น Steel Hedjet หรือว่าเป็นตัวเล็กอ่ะเป็นขนาดเบาครับเดี๋ยวนี้เราจะพาเจ้าหุ่นทั้งห้าตัวเนี่ยไปลงสนามกันดีกว่ามันจะรอดหรือเปล่าเนี่ยอาวุธหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเองไปกันเลยครับผมว้าวถ้าเพื่อนๆซื้อของในเว็บช็อปในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด D M B L ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด D M B L นะ love love เลย โอเคครับผมไปฝั่งนี้ดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดาบ เราแอบก่อนเลยครับ โอเคเราจะรอดไหมอ่ะเฮ้ยตัวนี้ครับ นำไปก่อนเลยนำไปก่อนเลย ว้าวเฮ้ยอะไรอะตัวอะไรเนี่ยเทสครับ โอ้โห นี่ไงนี่ไงกลับโถโถโดนเลยสิครับ โหนะนี่คือ cooldown skill เร็วมากอะเขาบอก เฮ้ยเฮ้ยโจ๊กเหรอโจ๊กเหรอ ไปเลยครับผม เสร็จว่าเรียบร้อยไป กลับก่อนจ้ากลับก่อนจ้าโอ้โหดาบมา เฮ้ยไม่ใช่เราไม่ใช่เราครับโอ้ยโอ้ย โดนไปดิโดนไปดิ เสร็จ double kill ไปครับผมยานแม่ลงมา ยานแม่ลงมา ไปเลยไปเลยไปเลยนี่เรายิงนำไปก่อนเลยครับ เสร็จไปคนนึงโอ้โหสุดเกินกลับก่อนจ้ากลับก่อนจ้าโอ้ยเฮ้ยมันแค้นเคืองอะไรกันเนี่ยฮะ โอ้ย โอ้ยลงมาดิลงมาดิมา ฟาบเสร็จปะเสร็จปะ โอ้ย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  โดนดิครับโดนดิครับหิวก่อนเลย เรียบร้อย assist จ้า warp กลับก่อน วัมเอ้ยหันหลังหันหลังตัวนี้ครับตัวนี้ครับอ้าว skill <laughs> เราก็รีบเกิน skill ยังไม่ได้ cooldown เลย โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ตาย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  โอ้โห raptor ครับ โอเค นี่ไงนี่ไงนี่ไงเสร็จไปดีเสร็จไปดีไหนอยู่ไหนไอ้นี่เหรอนี่เหรอ โอเคเรากลับก่อนครับผม มามามา เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะร้อยห้าสิบเมตรนะไม่ถึงว่าไม่ถึงว่า โอ้ย โอเค โอ้ยตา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 ยเสร็จล่วงจ้าล่วงจ้า นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาไปก่อนเลยครับผมอือหือกลับก่อนนะ โอเคแล้วแหมเรามาแค่นี้เหรอ โว้ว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  นี่ไงตัวอะไรเฮ้ย Titan Mauler อุ้ยอู้ตาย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 แล้วตายแล้วตายแล้ว โอ้โหเสร็จกันแหม เรียบร้อยแบน rampage ครับเฮ้ยก็ดีนะนี่ไงนี่แหละครับผมปืนที่ผมแจกเป็นตัว limited ด้วยนะโอ้ โอ้ย โอ้ยไปก่อนลูก นั่นแหละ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  จัดมา โอ้โห กลับก่อนครับหิวเลือดสู้ก่อน ตัวนี้ครับสองหนึ่งครับ เรียบร้อยไปอีกคนนึงกลับก่อนจ้า เฮ้ยมาอีกมาอีก ว้า <laughs> ทะรุทะรุ นี่ไงนี่ไงเฮ้ยเข้านิดเดียวว่ะ โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไม่ทันเลย นี่ไงเดี๋ยวนะให้ดาบอยู่ไหนวะเมื่อกี้เห็นแวบๆ assist ไปครับ เฮ้ยตัวนี้ครับ อ้าว เฮ้ย test ครับผมยานแม่ลงไปสามสองหนึ่งครับ จัดมา โอ้โห เฮ้ยบักโจ๊กครับบักโจ๊ก บักโจ๊ก เอาไปก่อนเลยจ้า โอ้โห โหดนะ ปืนโหดนะ แวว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  ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วเพนแล้วเพนแล้วโอ้ย ยิงนำเลยครับเรียบร้อยไป หู แล้วเพื่อนอย่าลืมนะครับผม มาลง ไอ ดี กันสำหรับ รับ เนี่ยปืน Special Edition ตัวนี้เลยนะ ว้าว เสร็จป่ะเสร็จป่ะร่วงครับผม Titan Slayer กันไป มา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 ตัวอะไรเนี่ย ฟืบอือหือ เฟเลียครับ โดนดิโดนไป godlike กันไปครับโอ้โห เดี๋ยวก่อนขอกลับก่อนลูกอ่านแหละ มามามา หมดหมดหมดแล้วหมดแล้ว ว้าว จบเลยเฮ้ยนี่คือเราเล่น Scorpion ตัวเดียวเลยนะ และนี่แหละเพื่อนๆปืนที่ผมเอามาแจกอันนี้เป็นขนาดกลางครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปลองเล่นขนาดเล็กกันดูบ้างดีกว่า ว่ามันจะ work สักขนาดไหนครับผม โอเคมาดูสกอร์ดีกว่าครับ นี่ไงนี่คือ Scorpion ตัวเดียวเลยนะสิบสอง kill อะ กับปืนใหม่ครับผม Dress Set นะเดี๋ยวเราไปลองเล่น Hedjet กันดีกว่า เฮ้ยมันจะรอดเหรอวะ <laughs> นี่เลยเดกอนครับผม โอ้โห หกกระบอกจ้าเดี๋ยวเราซิ่งไปก่อนนะ โอเคโอเค เฮ้ยไม่มีใครเข้าเลยว่ะ โอ้โอโอ้โอโอ้โอ วาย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 ให้นี่นี่นี่เดี๋ยวก่อนเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวข้างล่างตัวข้างล่างตัวข้างล่างครับ โอ้โหสะดุ้งดิสะดุ้งดิ เฮ้ย เดี๋ยวนะเราจะยิงใครวะเนี่ย เราจะต้องไปยิงโหตัวอยู่ไกลๆนั่นเลยอ่ะแล้วปืนเราหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเฮ้ยต้องเสี่ยงครับ เพื่อความมันจริง มาดีก็มาดี โอ้ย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  นี่ไงนี่ไงหกบอกน้อง <laughs> ยานแม่ลงโจ๊กครับ พามพามเรียบร้อยไป โอ้ยโอ้ยเฮ้ยไลโอไลโอไปละเพ่นแล้วครับผม เพ่นแล้วจ้าเพ่นแล้วจ้าโอ้ เรียบร้อยครับผม หกบอกยังไงผมว่ามันก็แรงเว้ย มันว่าแรงมากๆ <laughs> โอเคโอเค มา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  ตัวไหนวะเนี่ยตัวไหนดีวะเนี่ยตัวไหนดีวะเนี่ย เร็วเสาเปลี่ยนก่อน ว้า เร็วดีจ้า อุ้ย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 บักโจ๊กบักโจ๊ก มาเด้ ก็มาเด้ โห นี่ไงนี่ไงนี่ไงต้องเฟซชิปครับผม ว้าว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  โอเค เราจะได้ไหมเฮ้ยมันมันรู้มันรู้มันรู้ <laughs> เฮ้ย จัดไปดีจัดไปดี โอเคเฮ้ยมาดิเข้ามาดิเข้ามาสิ อุ้ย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 อย่าดิอย่าดิอย่าดิ โอเคครับดาบครับ เสร็จเลยหกบอกจะน้อง ว้าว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  นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ยเรียบร้อยไปจะหูหลบก่อนดีนะมีโล่อะ ว้าวว้าว มีใครเข้ามาใกล้ๆเราไหม ไม่มีใครกล้าเข้ามาตัวนี้ครับตัวนี้มันเสี่ยงเข้ามาเว้ย เฮ้ยเฮ้ยมันต้องถึกแน่นอน ตัวอะไรวะอ๋อถาไททัน อุ้ยโดนล็อกว่าเฮ้ยเพื่อน โอ้ยเจอไอ้นั่นล็อก Pathfinder มันระเบิดมันระเบิด อือหือ เดี๋ยวนะเราต้องไปหา Pathfinder ป่ะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องครับเรามาอยู่ตรงนี้แหละ นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอเคนี่ไง Pathfinder เหรออยู่ไหนเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรโอ้โห โอเค ตัวนี้ครับ เรียบร้อยไปยานแม่ลงไปครับ เร็ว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 เสร็จดีครับเสร็จดีครับ โอ้ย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  ก่อนนะซิ่งก่อนครับ นี่เรายิงนำไปก่อนเลยยิงนำไปก่อนเลยฟรึบอือ สองหนึ่ง เฮ้ยหมียังอยู่เลยว่ะอุ้ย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 แรงแรงแรง <laughs> รอดมาเราก็ยิงทะลุดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสร็จป่ะแหมอีกนิดเดียวก็ไม่ได้ อ้าว เรายิงกระสุนไม่หมดว่ะ มาดิก็มาสิอุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บปวด อือหือ นี่ไงนี่ไง แหมเยอะแยะเลยเว้ยเฮ้ยสองหนึ่งเสร็จเลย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  เรียบร้อยแรมเพจไปครับ อุ้ยนั่นแรปเตอร์โดดอีก นั่นไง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 เร็ว เสร็จล่วงล่วงล่วงดีครับ <laughs> หิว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  อยู่ไหนอีกวะโอเคเอาเสาก่อนครับ มา ว้าว แหมโมดูลใหม่มันก็ดีนะมันทำให้หุ่นอึดมากเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยานแม่ลงไปก่อนเลยยานแม่ลงไปก่อนเลย ไททันว่ะไททันว่ะลุกว่ะเฮ้ย เดี๋ยว โอ้ยโอ้ย นั่นไงนั่นไง โอเค โอ้โห แอบก่อนครับ เนี่ยเรายิงทะลุได้ครับแล้วก็ยิงทะลุไปดิ จะไฟทำไมตรงๆ โฮ้ เสร็จดิโอ้โหนี่ปืนเล็กนะเนี่ย <laughs> อุ้ยดักครับ เร็ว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  นั่นไงนั่นไงเรียบร้อยไปอีกคนนึง หมีบักหมีบักหมี โอ้โห เกินละเกินละ ซืบไปซืบไปเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะไม่ได้แล้วว่ะเฮ้ยมันเริ่มแบบคนเขาเริ่มจะเล่นเล่นเราแล้วเล่นเราแล้ว อือหือหิวหิวไม่ไหวแล้วครับผม เจอจอขนาดนี้ <laughs> นี่นี่ เราเป็นเจอดิเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันลืม เราลืมกด skill ของเราก่อนน่ะ เออลืมกดยิงปืนไว้ก่อนไงเออลืมเลยว่ะมาลองดูครับห้าปืนเนี่ย ห้าปืนกลางด้วยนะ โอ้โห ต้องจัดครับ โอ้โอ้ my god โอ้ my god สองหนึ่งครับ นี่ไงนี่ไง อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกสองหนึ่งครับ ว้าเรียบร้อย assist ครับ หมีหมีหมี บักหมี โอ้โหแทงเหรอแทงเหรอยานแม่ซ้ำครับ นี่ไงนี่ไงเสร็จวู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรยิงอะไรยิง ปะโถ ไปเราก็ไปหมุนรอบๆเธอหมุนรอบฉันโอ้นี่นี่ตัวนี้ไม่ทันแล้วครับ โอ้โหเอาหมดเลยกระสุนเราหมดแล้ว โอเค โอ้โหเข้าดีว่ะเข้าดีว่ะ ว้าต้องหนีอ่ะต้องหนีอ่ะเฮ้ย ไปครับหายตัวครับ นี่หมุนหมุนรู้รู้เลยรู้เลยรู้เรื่องเลย เสร็จครับผมโอ้โห เฮ้ยไททันไททันครับ แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนโอ้ยโยนจังเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหายตัวครับ ไม่ทัน <laughs> หาหายตัวไม่ทัน งั้นเราเอาเป็นนี่มาสกอร์เปียนอีกรอบหนึ่งครับผม โอเค เจ็บปวดนะขอบอก <laughs> ปืนดีนะ แล้วเป็นตัว Special Edition ด้วย มันก็จะแรงๆนิดนึงเฮ้ยโดนล็อก ปะโถตัวอะไรวะมาล็อกเราเนี่ยฮะ ฮะ ฮะ โอเค นี่เรายิงนำไปก่อนเลยครับ ชืบ เอาดีครับเอาดีครับ ต้องโดนแล้วว่ะต้องโดนแล้วว่ะว้าว้าไปหานู่นดีกว่าครับ เกินระยะอีกแหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ว้าไปครับ วาร์ปกลับสิจ๊ะเวง งิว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  จบเลยปะโท มาดูสกอร์กันดีกว่าครับผมว่าทำไปได้เท่าไหร่นะ นี่ไง จัดไปสิบล้านสิบสามคิวครับผมว้าวกลับมาลงจอแล้วครับผม เฮ้ยมันช่างรุนแรงเหลือเกินนี่คือขนาดอาวุธเบานะแต่แต่ว่ามันมีตั้งหกกระบอกไง <laughs> ซึ่งมันทะลุกำแพงได้อ่าเป็นตัว Special Edition ลิงยิงแรงกว่าตัวปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะโหแล้วยิ่ง Ultimate Scorpion เกมแรกนะโคตรโหด ขนลุก <laughs> อ่าแต่ถ้าเกิดเรามี Scorpion ธรรมดาก็เอาเป็นสองกลางหนึ่งเล็กก็ได้เช่นเดียวกันครับผมว้าว และเพื่อนๆอย่าลืมนะครับผมกติกาในการลุ้นรับก็ยังง่ายๆเลยพิมพ์ DMBL L สำหรับขนาด light นะครับผมตัวนี้แล้วก็พิมพ์ DMBL M สำหรับขนาด medium หรือว่าขนาดกลางนี่ครับผมแล้วก็ตามด้วย ไอ ดี แล้วก็แพลตฟอร์มของเพื่อนเพียงเท่านี้ครับผมเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับอาวุธใหม่จำนวนหกสิบรางวัลแจกรางวัลละสามสิบ <laughs> อลิ้นพันกันงงหมดเลยเนี่ย <laughs> และสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมอย่าหัวร้อนกันมากล่ะเฮ้ย